จากภารโรงไม่ท้อต่อเป็นครู คือนักสู้ครูไทยใจเกินร้อย รองผอ.ตำแหน่งนี้ที่รอคอย ไม่เคยถอยไปต่อผอ.โรงเรียน กสินคือผู้นำที่ล้ำค่า สู้ฟันฝ่ายืนหนึ่งถึงเกษียณ วิเศษเป็นแบบอย่างความพากเพียร เป็นแบบเรียนล้ำค่าน่าภูมิใจ จอใจเดียว
ขอเชิญชมวิดีโอประวัติของนักสู้ชีวิตที่เป็นพลังบวกให้กับตนเองด้านการศึกษา จนประสบความสำเร็จในชีวิตและการทำงาน จากไม้กวาดสู่ไม้เรียว จากฝุ่นชอล์กและกลางแจ้ง สู่ปลายปากกานั่งห้องบริหาร ประวัติ นายกสินวิเศษ หรือชื่อเดิม นายดำรงวิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรของนายรอดและนางช้ำวิเศษ มีพี่น้องรวม หก คน ภูมิลำเนา อยู่บ้านสามเรือน ตำบลวังไทร อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร สมรสกับนางเจริญวิเศษ มีบุตรสาวด้วยกันสองคน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมตอนต้น ป สี่ จากโรงเรียนบ้านสามเรือน ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ป เจ็ด จากโรงเรียนวังไทรวิทยาคาร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม และมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า จากโรงเรียนคลองขลุงราชรังสรรค์ ระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง ปคสสูง จากวิทยาลัยพละศึกษาสุโขทัย สาขาวิชาเอกพละศึกษา ระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร สาขาวิชาเอกพละศึกษา ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สาขาวิชาเอกบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน นายกสินวิเศษ เมื่อได้สำเร็จการศึกษาระดับปกศสูง แล้วได้เข้ารับการเกณฑ์ทหาร โดยการสมัครเป็นทหารเกณฑ์ผลัด สองทับยี่สิบแปด อยู่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ค่ายจีรประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดรสี่ พันสองร้อยหนึ่ง เป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นได้เข้าทำงานเป็นบุคลากรโรงเรียนเอกชน โรงเรียนมิตรอารีวิทยาศิลป์ เป็นเวลาสี่ปี และได้ลาออกจากครูเอกชน มาทำงานบรรจุเป็นนักการภารโรง ณ สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอคลองขลุง เป็นเวลาอีกสี่ปี ในขณะที่เป็นนักการภารโรงได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรี เรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ ภาคสมทบ กสบป.จนสำเร็จ และสอบบรรจุเข้ารับราชการครู กรมสามัญศึกษา ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ได้รับการบรรจุเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียนตาพระยา อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว เป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครูที่โรงเรียนวังแขมวิทยาคม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อยู่วังแขมเป็นเวลา สิบหก ปี และได้สอบเป็นผู้บริหารในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับการบรรจุและปฏิบัติหน้าที่ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสอง กำแพงเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นได้ขอย้ายกรณีพิเศษมาปฏิบัติหน้าที่ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนปางศิลาทองศึกษา อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อดูแลมารดาที่ป่วยเดินไม่ได้ ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ปางศิลาทองศึกษาเป็นเวลา เจ็ด ปี แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่มีเป้าหมายในการเป็นผู้อำนวยการ จึงได้ทำการสอบผู้อำนวยการโรงเรียนและบรรจุลงที่โรงเรียนบ้านสามเรือน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตนเอง สมกับความตั้งใจ เข้าปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันและเกษียณราชการเป็นเวลา สี่ ปี หก เดือน ยี่สิบเก้า วัน รวมอายุราชการทั้งหมด ยี่สิบเก้า ปี สิบ เดือน สิบห้า วัน
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอ ชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู